ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับ แม่ ผู้ท่อนค่ะชื่อเพิ่นชื่อผู้ท่อน ค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่น มีคนเอาผ้าขาวมาให้มีปิ้งปลาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ตัวใหญ่กับตัวน้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะ ให้เอาไปค้ำวัดเพิ่นว่าเนาะค่ะ ให้เอาไปเพ่นไปจังหันเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของแม่ผู้ทอนเพิ่นจะให้แนวทางเฮาจังใดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่ผู้ทอนพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ผู้ทอนค่ะ
นั่งให้มันเสียงไง
ค่ะ
ข้อยก็สวัสดีสิบ่
ที่ล่ะ นั่งให้
ค่
ค่ะส
มันเทียง
ะค่ะค่ะ
วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่งให้มันเทียง
เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะ
ค่ะ เป็นคลิปแรกของเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นได้มาเมืองไทยแบบว่าเพิ่นมาหาพี่หาน้องเนาะ
เพิ่นนอนก่อนก่อนเนี่ย
ค่ะ
เออ
เพิ่นฟันดีหรอก
เดี๋ยวเพิ่นก็กลับเพิ่นว่า
อืม ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีฝันยามใดเขายามนั้น
เออค่ะ
ค่ะแม่ปุ้ยหรือว่าแม่ผู้ทอน
เพิ่นว่า ผู้ทอนค่ะ
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีมาอยู่บ้านเฮาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวความฝันของเพิ่นสิเป็นจังไดก็ฟังไปนำกันค่ะ กับความฝันของ แม่ปุ้ยหรือว่าแม่ผู้ทอนค่ะ ฝันว่าจังไดแม่ปุ้ย
ค่ะ
ข้อยมาหันสามสี่คืนแล้วมานอนก็บ่ได้ฝันหยังอยู่ซื่อๆนี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้มาคืนนี้นี่จังมาฝัน มาฝันว่า อ่ามีคนหันแต่งผ้าขาวมาให้ ข้อยแล้วมีปลาสามโตวปลา
ค่ะ
ปลาอันตัวน้อยตัวหนึงตัวใหญ่หันสองเพิ่นว่าเอาไปวัดเด้อเพิ่นว่าเอาไปจังหันเด้อเพิ่นว่าจะเอาไปจังหันให้แน่เพิ่นว่าข้อยสิฝาก
ค่ะ
ค่ะ
จะไปจังหันเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยเลยว่าเออไปก็ไปช่วงนี้ข้อยก็ค้ำเพลจังหันคือกันข้อยว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออมื้อนี้ ค้ำเพลจังหันหันผัด วัดเพิ่นหันผัดไปอยู่ฝากหวย ฝากหวยมันมี
ค่ะ
อืม
หวยเด้
ค่ะ
ค่ะ
เขาว่าโอ้ยเขาว่าไปวัดนี่ก็สิไปยากแล้วเขาว่าเพราะว่ามันมีหวยกันนี่เขาว่าได้ข้าม
ค่ะ
ค่ะ
หวยไปไปไปค้ำเพลจังหันนะ
น้ำก็สามได้
ค่ะ
สามได้
ก็ฝันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีน้ำบ่ห้วย
เออหวย
บ่ว่าบ่มีน้ำแบบว่าเฮาเฮาไปได้บ่มีน้ำแบบว่ามันแต่ว่าเออหน้าแล้งจังซี่แต่ว่าบ่มีน้ำเต็มอิหยังหวยซะ
คือจังเหมือนเป็นนาแล้งจังซี่บ่
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นหน้าแล้งนะก็
ค่ะ
ค่ะ
ฝันค่ะ ก็บ่ได้รู้เมื่อก็บ่ก็มีเท่านั้นแหละความฝัน
อืมฝันว่าสิได้ไปค้ำเพลไปจังหัน
แม่นหากมันได้เอาป้าหั้นแม่นได้เอานำเขาหับนำเขาเป็นผ้าผ้ามาเป็นถาดมาแล้ว เขาว่าให้จะเอาไปให้ข้อยแหน่เด้อว่าซั่นเออเขาว่าข้อยก็ค้ำเพลจังหันคือกันเขาว่า
อ๋อ
รู้จักหน้าตาเพิ่นบ่สิเอาปลามา
ค่ะ
บ่
ให้
บ่จัก บ่จักคนมีแต่ว่าให้เอาไปค้ำเพลเพิ่นน่ะ
ค่ะ บ่รู้จักหน้ากัน
แม่นแม่นแม่นคนบ่หรือสิแม่นทางอื่น
คน คน
คนเนาะ
เออคนค้ำเพลจังหันนำกันนี่แหละเพิ่นน่ะ
อืม ค่ะ แต่ก็บ่จักชื่อ
บ่บ่จักชื่อเพิ่น
อืม
มีแต่ว่าเพิ่นเอาปลามาให้จื่อได้แต่ว่า
ปลา
เห็นปลาอยู่ในกระถาดในในจานในถาดนั่น
เป็นปลาสุกบ่ค่ะ
แม่น ปลาสุกแล้วปลาเฮ็ดแล้ว
อ๋อ
เป็นปลาโตบักใหญ่ป่งใส่ถาดไว้
ถือว่าฝันดีเนาะไปจังหัน
ค่ะ ถือว่าของกินเนาะ
ป่งสามอันสามอันเรียงกันตัวน้อยตัวหนึ่งตัวใหญ่สอง
ค่ะ
ก็หูมือมาอันนี้บ่เคยฝันจักเทื่อมาเป็นเท่าไรคืนพวกมาฝันคืนนี่ก็มาแก่ให้
แล้วนอนน้ำ
อืม
น้องฟังแต่เช้าๆว่า
ข่อยนี่ละ จะนอนน้ำกันก็ค่อย
ฝันได้ดิฝันว่าเขาเอาปลามาให้เขา
นอนบนเดียวกัน
ค่ะ ปลาตัวใหญ่บ่ค่ะปลาหยัง
นอนน้ำก่อน
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีจั่งซี้เนาะ
ตัวใหญ่สองตัวน้อยตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่สอง ตัวน้อยตัวหนึ่ง
อืม ตัวใหญ่สองคันปลานี่มันตายเดะ
แปดสองแปดสามบอก
มัน
เพราะ
หาปลา
ตายเดะค่ะ
ว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอาหารมาให้แล้วเ
ใต้
เพราะ
พิ่นให้เอา
แมน
มันสุกเนาะ
ไปค้ำเพล
แมน
มันสุกเนาะ
เป็นของสุก
สุกแล้ว
อืมเป็น
ปลาก็
ถือว่า
อาหาร
ปิ้งแบบกันงามอย่างดีมาให้
อ๋อ
หั่นหั่น
เออหั่นกันแบบคือเราปิ้งหั่นนะ
หั่น ค่ะ
ค่ะ
ข้อยก็เหลียวเห็นเต็มตาเลยว่าเออปลาแต่ว่า
อืม เป็นของกินเนาะ
จะเอาไปเพนของกินแล้วสุกแล้ว
ใส่ถาด
ใส่ถาดเข้าถาดมาเลย
อืม
เพิ่นก็ว่าให้เอาไปค้ำเพล
แม่นเพิ่นว่าให้เอาไป
อืม
เดี๋ยวไปจังหัน
ค้ำเพลเด้อไม่ออกวัดหั้นอยู่ฝากหวยเด้อเพิ่นว่า
ได้ไปบ่
ไป
พระมีจักองค์
ได้ไป
บ่ได้เห็นพระหากจักแต่ว่าไปก็บ่รู้เมื่อ
ไปวัด
ไปไปหน่อยวัดจ้ะ
ไปวัดแม่นหากว่าวัดหั้นมันมีหวยขามไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอายุเพิ่นก็สำคัญเดะ
ค่ะถือว่าฝันดีเนาะ
ถือว่าเพิ่นฝันดีเกี่ยวแก่กับอายุเพิ่นเดะ
แต่ว่าปลานี่สิตีเอาตัวใดจังได
อืม
จังว่าแล้วคันคือข้อยฝัน
ป้ามันก็แปดแต่ว่า
คันคือข้อยฝันแต่กี้เนาะข้อยก็เคยคิ้วอยู่
มันก็แปดแต่ว่าป่า
ค่ะ
ฝันแต่คืออยู่ฝั่งเบื้องพู้นนะคืออยู่
แปดสามบอก
ค่ะ
ลาวหั้นเราฝันหั้น
อืม
ก็เคยคิ้วอยู่สามวิกสี่วิกซ้อนบางเทื่อมันก็ถูก
ค่ะ
อืม
เลข
ค่ะ
เพิ่น
ลาวเราเล่นลาวหั้นนะเราซื้ออยู่ลาวหั้นนะ
โอ้เพิ่นเป็น คนลาวเนาะ
ค่ะ
นี่นึกว่าเด็กเล่ากัน
แต่ว่ามาเมืองไทยก็สนับสนุนเนาะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ <chuckles>
ค่ะสลากกินแบ่ง
<laughs> จังว่า
ค่ะ
รัฐบาลค่ะ
ก็
แม่นค่ะ
ก็จังว่าเออมาพี่จักแหล้วมันสิ
เพราะว่าเพิ่น
คิ้วอยู่บ่หากว่ามาว่าหั้นงานน้องก็ฝันนะเนาะน้องก็ถูกเนาะ
ค่ะ
ชื่อเลย
ค่ะเพิ่นก็
เออ
ค่ะถือว่าฝันแม่น
ถูก
เออ
เนาะ
แม่นค่ะ
เราเว้าเรื่องว่าเราบ่ได้อันนี้เราฝัน
แต่ว่าจังไดจังไดนี่ ป่าบนกับเจ้คำสามตัวเต็งนี่เนาะป่าบนคนอีสานอยากได้ฟังเล่าตีตัวเลขให้
ค่ะ แม่นแม่น อยากได้ฝั่งลาวตีตัวเลข
ค่ะ
หาก
ค่ะ
หากคันว่าอ่าข้อยฝันนี่บางทีมันก็ บางทีก็ตรงบางทีก็ลงน้อยหนึ่ง
ค่ะ
อืมค่ะ
กันกันไปเลยค่ะ
ปกติ ปกติความฝันของข้อยนะ
ค่ะ
ลง
ค่ะ
ค่ะ
ลงไม่
กัน
เออ
ยิ่งฟันลงผู้ชาย
ไว้เลยเนาะค่ะเนาะ
เออ
ฟัน
ค่ะ
กัน
ยิ่งฟัน
มันเป็นจั่งซั้น
ไว้เลย ค่ะ
มันคันคันว่าข้อยดวงข้อยสมมุติว่าคือข้อยซื้อเองข้อยเนาะข้อยเล่นเองข้อยนี่ข้อยสังเกตความฝันข้อยนี่เอ่อ บางทีหั้นมันก็ตรงโลด
ค่ะ
ค่ะ
เออบางทีก็ตรงโลดข้อยซื้อตรงตรงโลดมันก็ถูกโลดจั่งซั้นนะ
แต่ว่าถูกเรื่อยเนาะค่ะเนาะ
เออถูกเรื่อยๆอยู่ดอกอยู่ลาวหั้น
อืม ค่ะ
ก็ถูกแต่สองโตสามโตส่วน
ค่ะ
ค่ะ
น้อยสองโตตรงก็เคยถูกอยู่
ค่ะ
ค่ะก็ถือว่า
อืม
เออ
โชคดีมาพ้อเพิ่นบ่ทันกลับบ้านเนาะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็มา
ให้แนวทาง
ค่ะ มาให้แนวทางค่ะ
เออ
แต่ว่ามายามน้องบางบางปีแล้วก็พากันถูกอยู่เนาะน้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาถูก
เพิ่
อืม
อยู่นี่
นเพิ่นก็มาให้แนวทางเนาะ
ถูกเลขไทยก็ถูกเลขลาวก็ถูกช่วงมา
ค่ะ
มาปีแล้วนี่
ค่ะ
มาดองหลานคือกันน่ะ
ค่ะมา
ค่ะ
มางานดองเนาะ
มางานดองแบบนี้แหละ
เดี๋ยวก็กลับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ มาชั่วคราว
แต่มางวดนี้ สิตีเป็นตัวไหนค่ะ ตัวเลข
จังว่านี่แหละคือข่อยว่าข่อยย้านว่ามันเป็น หนึ่งศูนย์แปดบ่ก็ว่าเขาว่ามีแปดเออ
เป็นหนึ่งศูนย์แปด
เพราะว่าปลากับปลาตาย
หรือแปดศูนย์หนึ่งบ่
อืม
น้อยก็น้อยตัวหนึ่งแล้วเอาตีเป็นหนึ่ง
นี่ เออ
อืม
ค่ะ
ข่อยข่อยคิดในใจข่อยแม่น
หนึ่งศูนย์แปดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นคิดในใจเพิ่นมักหนึ่ง
จังไดก็
เออ
ศูนย์แปด
จัง
ข่อยคิดใน
ค่ะ
ไดก็เอา
ใจข่อยนะ
เอาโศกน้ำเพิ่นเนาะเอาโศกน้ำแม่ผู้สอนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแม่แม่หยังเกาะ
แม่ปุ้ย
แม่ปุ้ยก็ได้ค่ะ
แม่ปุ๋ยหรือว่าแม่ปุ๋ยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เอาโศกน้ำเพิ่น
ค่ะ อายุแม่พูดปุ้ย อายุช่วงนี้
ก็ประมาณ สี่สิบแปดแหละ
สี่สิบแปดอย่างบ่ค่ะ
แม่น
สี่สิบแปดอย่างเขาสี่สิบเก้าสิบ่
แม่น
ค่ะ
กับบ่ทันเผาเนาะ
ค่ะ สี่สิบแปดอย่างเข้าสี่สิบเก้า
ค่ะ อืม
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็
ก็สำคัญค่ะ
สำคัญเพิ่นว่าเพิ่นเคยฝันเขาเนาะ
ค่ะ
มาเมืองไทยยามใดฝันเขายามนั้นค่ะมางวดนี้ก็
<laughs> ก็เคยถูกอยู่เลขเนาะนางเนาะของข้อยก็มักซื้ออยู่
ค่ะ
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 ซื้อไปซื้ออันนั้นไปซั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
มางวดนี้ก็มาฝันอีกเนาะ
ค่ะแม่ปุ้ยนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ
ก็มาหลายคืนหลายสองคืนสามคืนก็บ่ฝันมาฝันคืนนี้
ฝันว่าได้ไปค้ำเพล
สิกลับสิกลับมือใด
แม่น
เนาะ
แม่ปุ้ยสิกลับมือใด
เขาสิกลับมื้อวันที่ไสนะวันมื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้สิบสองเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ วันนี้วันที่สิบสอง
แม่กลับมื้ออื่นบ่
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่
กลับมาเอื้อนบ่ค่ะ กลับวันที่สิบสี่
อืมวันที่สิบสี่มื้อนี้
ค่ะ
มื้อนี้สิบสี่แล้วบ่
สิบสองสิบสามสิบสี่มันวันที่สิบสี่น่ะเนาะ
สิบสี่
มื้อนี้
ค่ะ
นะครับ
สิบสี่มื้อนี้บ่
บ่มื้อนี้
ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของแม่ปุ๋ยก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
สิบสอง มีส่ำนี้แหละ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังน้ำกันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแม่ปุ๋ยค่ะวัดค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ผู้ท่อนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ แม่ผู้ท่อนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นคนเนาะค่ะ เอาผ้าขาวมาให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ มีปิ่งปลาทอดปลาเพิ่นว่าเนาะค่ะ มีตัวน้อยตัวใหญ่ค่ะ เพิ่นบอกว่าให้เอาไปจังหันจังเพนเนาะพี่น้อง เอาไปจังหันจังเพนค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นตีมาเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นตีจากฝันค่ะหนึ่งศูนย์แปดค่ะหนึ่งศูนย์แปดค่ะ อายุคุณแม่กะสี่สิบแปดปีย่างเข้าสี่สิบเก้าค่ะ วันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปัง ไปกับความฝันเมผู้ท่อนค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังน้ำกันค่ะค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามกะขอฝากช่องเจข้ามสามตัวเต็งน้ำในเด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจข้ามสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ